โอ้ยอยากกินข้าวปุ้นเนี่ยเนาะ ได้ยินเสียงแช่นเหรอ
คิดฮอดบ้านเนี่ย
ได้ยินเสียงแช่นเราคือฮอดสั่งนี่พอ
ที่ไปขึ้นหอดเราเห็นหยัง
สั่งนี่พอแหลมอก มาแล้วพูด
เอาอวยเป็นแบบไล่ล่ำทำนองการเป็นก่อนสารคาม
เสียงนี่มันเขามากับหน้ากล้องไหม
เอาแบบพี่ลำใส่อ่ะ
เสียง เอาไม่สิลบ เสียงมันต่ำเขาต้องไทยยอดตรงนี้ เนี่ย มันถึงเสียงเนี่ย แสงมันหลาย มันชัด เขาต้องหันหน้า
สาวห้างไม้หลายคน
โอ้ยยังมีผู้สาวอยู่ที่นู่น
ใจบ่สนดอกทางอายเมียเขาคือเป้าหมายฟังไว้ได้ยิน
ไอ้บังเนอะ ออเตอร์
แต่กี้อยู่ใส่นอ ตาไหวคือบ่พอเจ้าแต่ข้าไหวเป็นบ่าว
ผู้ใดเป็นเบาน้ำมูกบอก
พูดอยู่ได้ดิ
พบกิจมากันแกงหรือแสงแตงหลวงซาตาไปอายมาพันพบบัดเพิ่นมีเจ้าของแล้ว
ไอ้สัตว์
เจ้านี้จะกล่าวว่า
แนวว่าใจมันพันเกี่ยวหันคือเกี่ยวบ่ยอมปล่อย ฮักบ่มีวันถอยนับจะมีตื่นหลาปานคนบ้าบ่สา
เอาสามคนมาที่นี่
อันนั้น
ได้หูจักมักเจ้าข้าวเดือนนี้มีกันนอนกลับมานอนมือวันหวานภาคในบ้านรักยัง โอ้ยหูถึงตัวว่าเป็นมีเจ้าของแล้วบ่ลังเกียจสามพันใจ เป็นแฟนไผกะตามนา มันหลุนตากำใจ มาสักใจพอแย่งแล้ว
เออมันกินมาท่าทันกัน
เครียดหลายดีเครียดให้แล้วสร้างมาบินมาภายกายมา สู่แม่ใจ
เฮ้ยกินอะไรผมหักหัก
แค่กี้อยู่ทางไหน โอ้ยเข้าไปสาวจอยจอยเข้าไปเมาจอยจอยพอท่านได้โอ้โอ้ แม่นอย่างว่าพระพิตาพี่ละนอกก็พันพบประสบการณ์
ได้อีก
ปัดอายมาพันพบปัดเพิ่นมีเจ้าของแล้ว
ตัดตัดแล้วเอาเงินตัดกูเศร้าเอาสุขเอาเงินก่อน
โอ้ย
ไอ้เจ้ากูรับเลยผู้เป้าหรือเป้าจะหนักสิออกเลย
พุทธสว่าง อ่ะแต่มูอยู่ตัวนี้
ก่อนรับ
ขอบคุณหลาย
เอามาเอาบัตรมาต่อ
ขอบคุณครับ
ฝากเนี่ย200
โอ้ยอายมา เกิดมาเจ้าของ
มันมีเจ้าของแล้วเชื่อไปแล้วสั่งว่ามาบินผ่าน เอาว่า
ไก่มาสู่แม่ไก่
วันช่วงอัน4 โมง
โอ้ยตะกี้อยู่ทางไหนเข้าเป็นสาวจอยจอยเข้าเป็นสาวจอยจอยเพราะท่านได้
ว่าไป
เป็นอย่างนี้ละมาพี่ตาพี่น่ะน้องบ่พานพบประสบการณ์แต่อายมาพันพบเพิ่นมีเจ้าของ
เห็นมันอุจจาระรูปนั่นน่ะ
นางเอ้ยแล้วว่าแข็ง โอ้ยไปว่าใจมัวมาแต่ของเก่าหากินซีนแม่เอ้ย
ไปผู้ใดเนี่ย
ไปกูเนี่ยละ ฮะ สามยังก็38ถอย เล็กคืนแล้ว
ตาหอยตาหอย
เอา
เอาเบอร์
ว่าไปสิมามาเนี่ย
ว่า ข้าขอรับแล้ว
แม่เบอร์ล่ำเป็นภาษาอะไรอยู่
ใส่อยู่จังไดสิมาผิด
เร็วเร็วเร็วเก่งนี่แล้ว
ละเอามา
เอาได้ยังไงอ่ะ มองแค่ไหนเนี่ย
ไม่อยู่ว่า
ว่าเป็นเก่งมาจากเมืองเก่งมาจากเมืองเก่งมาอยู่เมืองไทย รวบเป็ดวัวก็กินได้ ลากไก่วัวก็กินดี ลากเป็ดพ่อใหญ่แหลมก็กินได้ ลากไก่พ่อใหญ่แหลมก็กินดีใช่ว่าเลี้ยงหีแหลมไม่เคยพลาด
โอ้ยลองอีซื่อๆล่ะก็ลองได้คือกันล่ะ
เอาว่าดูขันเราจะของว่าอะไร
เดี๋ยว
ว่าจะขัดขันมาเราต้องว่าให้ได้ เออเอา
ทำไม
ว่ายังไงก็
ตะกี้คอยเป็นเด็กน้อยเดี๋ยวนี้ ไอ้ใหญ่
เศร้าค่ะ
เพราะว่าไม่ว่าบ่ให้ลงเวทีหรือมึงนี่มึงคุ้ม เอาว่า
เอาละก่อน
ก่อนคือว่าเรียนมาก่อนมา
เออ
พอได้ยินหนึ่งแกว่าฟังเนี่ย
มาเรื่องรับก่อนรับก่อนเป็นเพราะที่
เออ
นี่รับหอดประตูเป็น
โอ้ ก็เป็นห้องหน้าต่าง
เออจังว่ากันรับ
เดี๋ยว
รับนอน มาจ่อปากมึง
เอาเบอร์มาหาแม่สักหน่อย
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ว่าใช้ละเงิน
เอา
เอาผู้ใหญ่แหลมก็เสียวน้ำเพิ่นดูสิ
เอาตัว
โอ้ยพูดแล้วกูจะได้ใบพันหมดเลยกู
เอาเปลี่ยนเลยต่อ
เถียงเอาเป็นแตงเอาเป็น
เอา บอกว่า
โอ้ได้น้ำมูอยู่
นะ โอ้ละนอ
โอ้ย เศร้าแล้ว
โอ้ย ก็ยังว่าสิให้หลานร้อง
เอาให้กูร้องมาแค่นี้ พี่แม่งสิ
มันเฒ่าโพด
หมา
ว่าเลยเด้อ กูบ่เกี่ยวเด้อ พ่อแหลม ข่อยบ่เกี่ยวเด้อ พ่อแหลมเด้อ ข่อย
มาสร้างมาตีมาขวางกูแท้ เอา
เอา เอาหยอก โอ้ย มันสิสูนสูนสักทีมันสิแหม
เอาเฒ่า
มานี่ล่ะ สิร้องเพลงให้ฟังนี่มา
เออ
โคตรพ่อเว้ย
มา มา
ว่าเขาไป
มาเซาตีกัน มา มา
ไปหาหลานคนหลานปลอบใจเราคน
หลานที่ไส
มาเร็ว
ปลอบใจหลานปลอบใจ
มา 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 เอาพวกมาแล้วเดี๋ยวนี้ มา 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 มา
โอ้ย มา
เออ
นี่บอกเขาว่าอีอุ๋ง
อุ๋งอิ๋ง โอ้ย
โอ้ อันนี้ว่าเขาว่าอุ๋งอุ๋ง
เอาคือปกติเขาบัด
ห่วย พ่อยุทธนี่
คือไล่ขาเขาอยู่
เอาเงินจ้างเราเซาตีกันนะพ่อเลยดินี่
กันแน่ๆ กันพ่อ
อันนี้นี่ อันนี้ล่ะติ เอาให้เราเห็นเราใส่เงินบ่เป็น
นี่เราต้อง โอ้ย เราเซาตีกันนะพ่อ เออ
เราใส่บ่เป็น แต่ว่าเราให้ผู้อื่นใส่แหม
แม่นพ่อ
แต่ว่าบั้งไฟเราล้างบั้งแล้วเท่าไหร่
เอาคนกูเนี่ย หาเงินให้ของบ่ได้ใส่ดอก
เป็นหยัง เอาแต่อื่นใส่
ไปส่งของผู้อื่น
เจ้ากินพ่อแล้วดิ
บั้งละ 5,000 6,000 บั้งละ
เออ ทางหัวมัน เฮามักเล่นฮู้เด้
เขาเอิ้นว่า ไปแจก ไปแจกในตัว
โอ้ แจกในตัว
เออ แจกข้างนอกก็ได้
ไอ้น้อยเอ้ย
มา
บ่ต้องจมดอก เราไปแจกซื่อๆดอก
ไปแจก พอจมที่ไหนไปจูนใช้มาบ่ได้กูแลเบิด
พี่น้องฟังลำอีกแขนงหนึ่งจากน้องอุ๋งอิ๋ง ความสามารถ เพิ่นลำเพิ่นเรียนมาจากอาจารย์ เนี่ย
เอาให้
เอาหมอ
ให้อิงอุ๋งลำ
ลำบ่ได้หลังสิลำ
อุ๋งแหลมจะลำคนอุ๋งอิ๋ง เอาไม่พ่อใหญ่แหลมบอกเราสิละโอใส่อีกเนี่ย ยากอีกเนี่ย
โอ้น่าสู
เออ
เด้อ อุ๋งอิ๋ง อีหล่ามาเอาเงินแม่ลูกไปพันอยู่เด้นี่ อุ๋งอิ๋ง เอา ไม่หยุด
เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ย
โอ้ย
เศร้านะ
จ้า มันหาวยัง
หยุด
เขาเอิ้นว่าผู้เฒ่ามักย่อง มักย่องซ้ำตาย อันนี้ก็จะไม่รับอะไร
เอาไปได้ไหม ไปแต่ใส่อีก กูต้องไหลมาทางนี้แหละ
ไปใส่มีผัวหัน
ให้ฮอดปลายฝัน คันเมื่อยบ่ย้าน ย้านแต่บ่มีงานทำ ชีวิตของสาวหมอลำ เที่ยวไปกล่อมแฟนทั่วถิ่น ความจนมันบีบ หากินเลี้ยงชีพชาวศิลปิน ขอบคุณ